ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเมืองกันบ้างนะคะ อยู่ที่จอหอนี่เองค่ะ ก็มีการวางศิลาฤกษ์อาสมศาลปู่ม่วงหลังใหม่ เป็นแลนด์มาร์คของสายมูค่ะ ในพื้นที่สาธารณะศาลปู่ม่วงนะคะ ริมทางหลวง สองศูนย์ห้า ถนนสุรนารายณ์ เยื้องทางต่างระดับจอหอ ตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา นายประพิษนวมโคกสูงค่ะ ประธานที่ปรึกษาโรงเรียนบ้านจอหอ พร้อมผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ร่วมทำพิธียกเสาเอกอาสมศาลปู่ม่วงหลังใหม่ โดยมีพระครูสุนทรคุณวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา และเจ้าอาวาสวัดประมวลราช พร้อมพระสงฆ์ประกอบพิธีสงฆ์ท่ามกลางความยินดีของชุมชนค่ะ เนื่องจากประวัติความเป็นมาของชื่อตำบลจอหอ เมื่อครั้งอดีต พื้นที่แห่งนี้เป็นเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าตากสินมหาราช มีหอสูงสำหรับเจ้าเมืองพิมายใช้สังเกตความเคลื่อนไหวของข้าศึก และศาลปู่ม่วงก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าเมืองและประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาต้องแวะกราบไหว้สักการะขอพรให้ภารกิจราบรื่น เดินทางปลอดภัย ก็อยากให้มีอาสมหลังใหม่นะคะ เป็นสถานที่กราบไหว้อย่างเป็นทางการค่ะ นายประพิษเปิดเผยว่าพื้นที่แห่งนี้เคยมีข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินนะคะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเวลาร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว จนกระทั่งคำพิพากษาถึงขั้นสุดนะคะ เมื่อได้คืนพื้นที่ครบถ้วน ก็มีแผนเคลื่อนย้ายศาลปู่ม่วง มาตั้งชิดกำแพงด้านตะวันออก ส่วนแนวเขตติดลำตะคองก็มีการเทปูนซีเมนต์เป็นลานโล่ง ให้ชาวบ้านกว่า สองพัน ครัวเรือนใช้ประโยชน์ร่วมกัน รวมทั้งกำหนดจัดงานพิธีหล่อพระนารายณ์มหาราช องค์ยืน ขนาดความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร เพื่อเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักแสวงบุญหรือสายมูนะคะ ได้กราบไหว้สักการะกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น เป็นศูนย์รวมการจัดกิจกรรม โดยเฉพาะกิจกรรมวันสำคัญ เทศกาล ประเพณีต่างๆ เนื่องจากศาลปู่ม่วงเป็นศาลเก่าแก่ เป็นที่เคารพบูชาของชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ตำบลจอหอ ดังนั้นพิธีนี้มีความสำคัญและมีความสิริมงคลอย่างยิ่ง ขอให้ประชาชนในพื้นที่นี้ช่วยการดูแลรักษาศาลแห่งนี้ ให้สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างผาสุกค่ะ